สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เราจะมาสอนพูดภาษาไทยใหญ่วันละคำอีกแล้วนะครับทุกคน แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการกินข้าวนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็ลมแรงมากเลยนะครับทุกคน อาจจะมีเสียงลมรบกวนนิดนึงนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการกินข้าวนะครับทุกคน မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ မႃးၵိၼ်ၶဝ်ႈဝၢၼ်ႈၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับ นี่ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ၶဝ်ႈၽၵ်းၶဝ်ၵေႃႈ တေမီးမွၵ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ตอนนี้นะครับ กับข้าวของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวၵႂႃႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ဝႃႈ မီးဢီႈသင်ၽွင်ႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะครับ ว่ามีกับข้าวอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับ ไป เดี๋ยวႁဝ်းမႃးတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၼႃႇ ဝႃႈမီးၽၵ်းသင်ၽွင်ႈၼႃႇ။ ง่ายๆ นะ မိူဝ်ႈၼႆႉนะ ก็เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ ว่ามีกับข้าวอะไรบ้างนะครับ ที่จริงแล้วภาษาไทยใหญ่กับภาษาไทยนี่เวลาเรียกนี่มันบางอย่างนะ มันจะคล้ายๆ กันมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈတေပဵၼ်ၽၵ်းၵၢတ်ႇႁုင်ၼႃႇ။ ၼႆႉ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดแกงนะครับทุกคน นี่ แกงใส่หมูสับนะครับ เห็นไหม ถ้าวิธีการเรียกอะทุกคน มันจะคล้ายๆ กันมากเลยนะ ယဝ်ႉၵေႃႈတေမီးၼႆႉ น้ำพริกถั่วเน่านะ ใส่ผักหมี่ผักกี้นะ นี่ก็จะเป็นน้ำพริกถั่วเน่านะครับทุกคน จะเป็นน้ำพริกของคนไทยใหญ่นะครับทุกคน นี่ ใส่ถั่วเน่าแล้วก็ใส่ผักป้อมนะครับ ผักชีนะครับ คืออันเดียวกันนั่นแหละนะ ผักป้อมกับผักชีอะ ဢၼ်ဝၢၼ်မၼ်းတေမီးတီႈၼႆႈၼႃႇ ၵူႈၵေႃႉၼႃႇ။ ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်းၸႂ်ႉၵိၼ်ၼႃႇ ၼႆႉႁဝ်းႁွင်ႉထူဝ်ႇပူင်ၼႃႇ။ อันนี้ก็ถ้าภาษาไทยใหญ่เขาจะเรียกว่าถั่วโปงนะครับทุกคน หรือถ้าภาษาไทยก็น่าจะถั่วพูนะครับทุกคน นี่ กินกับน้ำพริกนี่นะครับทุกคน ผมชอบมากเลยนะ แล้วก็จะมีอีกสองอย่างนะครับทุกคน ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈတေပဵၼ်တပ်းၼႃႇ ၵူႈၵေႃႉၼႃႇ ตับย่างนะ อันนี้ก็จะเป็นตับย่างนะครับทุกคน เห็นไหม ถ้าภาษาไทยกับภาษาไทยใหญ่มันคล้ายๆ กันมากเลยนะ ตับย่างก็คือตับย่างเหมือนกัน แต่ว่าถ้าภาษาไทยใหญ่นี่มันจะออกคำว่าตับ ตับย่าง อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้าภาษาไทยนี่มันจะตับย่างอะไรประมาณเนี้ยครับ ต่างกันนิดเดียวเอง ขอวางตรงนี้แล้วกัน ส่วนอันนี้นะครับ ถ้าภาษาไทยใหญ่เขาจะเรียกว่าไก่ปิ้งนะครับทุกคน หรือว่าไก่ย่างนะครับ ถ้าภาษาไทยนี่เขาจะเรียกคล้ายๆ ว่าไก่ย่างนะครับทุกคน นี่ มันก็ไม่ต่างอะไรกันนะครับทุกคน ต่างกันแค่นิดเดียวเอง แล้วก็จะมีข้าวสวยนะครับทุกคน ข้าวสวย ถ้าภาษาไทยใหญ่ก็เขาจะเรียกว่าข้าวเจ้านะครับทุกคน หรือว่าข้าวหุงนะครับทุกคน ถ้าข้าวเหนียวก็จะเรียกว่าข้าวเหนียวเหมือนกันเลยนะทุกคน แต่ว่าถ้าจะบางคนก็จะเรียกไม่เหมือนกันนะ ภาษาไทยใหญ่นะ บางคนก็จะเรียกว่าข้าวนึ่ง แต่บางคนก็เรียกว่าข้าวเหนียวเหมือนกันนะทุกคน မႃးၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉ ပေႃးၽႂ်ပႆႇၵိၼ်ၶဝ်ႈၵေႃႈ မႃးၵိၼ်ၸွမ်းၵၼ်ၼႃႇ။ มานะครับทุกคน ถ้าใครยังไม่กินข้าวก็มากินด้วยกันนะครับ ช้อนมีแต่ข้าวนะทุกคน ข้าวมันแข็งอะ เดี๋ยวผมจะกินอันนี้ให้ดูนะ น้ำพริกถั่วเน่าของคนไทยใหญ่นะ ชอบมากเลยนะ ပေႃးၽႂ်တီႈပဵၼ်ၵူၼ်းတႆးၵေႃႈ น่าจะเคยกินนะ อร่อยนะ กินกับน้ำผักกาดแกงนั่นแหละ อร่อย ၶဝ်ႈၶႂ်ႈတိတ်းတိတ်းယဝ်ႉ ၵိၼ်ႁင်းၵူၺ်း။ ၸဵၵ်ႉၼႃႇၼႃႇ อันนี้นะ อันนี้ผมชอบกินมากเลยนะ อร่อย น้ำพริกถั่วเน่า ถ้าผักกาดแกงของคนไทยใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็จะแกงแบบว่าทำแบบใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะ แต่ว่าบางคนมันก็กินไม่เหมือนกันนะ ပေႃးၽႂ်ပႆႇယၢမ်ႈၵိၼ်ၶဝ်ႈၽၵ်းတႆးၵေႃႈ လွင်းမႃးၵိၼ်ၶဝ်ႈၽၵ်းတႆးလႆႈၼႃႇ อร่อยนะ ถ้าใครยังไม่เคยกินอาหารไทยใหญ่นะครับทุกคน ลองไปหาชิมดูนะ อร่อยนะ ผมว่านะ อร่อย อร่อย ต้องลองมาชิมนะครับทุกคน อร่อย ပေႃးၼၼ်ၵေႃႈ လဵဝ်မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းတေယွၼ်းၵိၼ်ၶဝ်ႈၵွၼ်ႇၼႃႇ။ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าၶႃႈၼႃႇ ၵူႈၵေႃႉၼႃႇ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ก็เดี๋ยวผมจะขอกินข้าวก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บาย สวัสดีครับ